ภูเขากวาง ถิ่นนี้เคยมีอดีต ไม่อยากจะคิด หวนไปให้ใจห่วงหา ยืนแม่เศร้าซึม อยากจะเรียกเมื่อครั้งผ่านมา วันนี้ปวดใจนักหนาสาวมันนาจะมาคงไกล ไปอยู่แห่งไหนสำโรงหรือไรหรือว่าบางนา ไม่เห็นน้องส่งข่าวมาหรือว่ากันดามีแฟนไม่แล้ว คงไม่ขึ้นกับ ดารับไม่มีวี่แวว คงลืมหนุ่มนาเสียแล้ว ไม่มีแววคืนภูเขากวาง ครับบทเพลงนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ รอฟังให้จบ ตอนต่อไปครับผม